ในส่วนของ AAI นะครับเรามีประสบการณ์ทางด้านการผลิตนะครับเราเป็น OEM มานานนะครับ15 ปีที่ผ่านมานะฮะเราก็มีการ พัฒนาสูตรกับลูกค้าเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการเรื่องของการพัฒนาสูตรอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เรามีกำลังการผลิตนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเพิ่มก็คือในเรื่องของการทำตลาดภายในประเทศนะครับตอนนี้กำลังการผลิตลูกค้าที่เราคุยกันอยู่นะครับนอกจากที่เราเป็น co-developer ที่เราคุยก็คือเราพยายามปรับสูตรกับลูกค้าแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรามีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ 36,000 ตันนะครับเรามองว่าตรงนี้เราไม่พอเพราะเท่าที่เราคุยกับลูกค้านะครับเราก็พยายามที่จะเพิ่มตัวของกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นไปนะครับเป็น 42,000 ตันนะครับและเราก็มีแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิต เป็น double ของปัจจุบันที่เรามีภายในอีก 4-5 ปีข้างหน้านะครับส่วนกลยุทธ์ของเรานะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเรา มี เรื่องของการจัดการในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของการควบคุมต้นทุนนะฮะเราคุยกับซัพพลายเออร์ของเราไว้เรามี ความสัมพันธ์กับลูกค้ากับทั้งลูกค้าและซัพพลายเออร์ค่อนข้างมานานนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา สามารถคุยในเรื่องของราคาเรื่อง ของราคาวัตถุดิบเรื่องของ ในส่วนของ ingredient อะไรต่างๆนะครับเราสามารถคุยได้นะฮะส่วนเรื่องของการที่เราคุยกับลูกค้านะครับเนื่องจากเรามี R&D team ในการพัฒนาสูตรนะครับเราจะคุยกับลูกค้าตลอด แล้วสิ่งที่เราทำเหนือกว่า OEM เจ้าอื่นนะครับเราไม่ได้เป็นแค่ รับสูตรมาแล้วก็นะฮะพัฒนาหรือผลิตให้ได้ตามที่เขาต้องการเรามีข้อเสนอแนะตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันมีความ พัฒนากันไม่ใช่ผลิตตามที่เป็น OEM อย่างเดียวนะครับเราก็เอาจุดเด่นตรงนี้เพื่อนำมาแล้วก็ประสบการณ์ตรงนี้มาใช้กับแบรนด์ที่เรามีที่เราจะเริ่มในประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของการ ควบคุมต้นทุนนอกเหนือจากในส่วนของวัตถุดิบนะครับในเรื่องของแรงงานนะครับเราก็พยายามที่จะให้การอบรมเขานะครับในเรื่องของมีการประสิทธิภาพอะไรมากขึ้น นอกเหนือจากตรงนั้นแล้วของ AAI เนี่ยประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมานะฮะนโยบายคือการเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับก็เรามีการใช้ในส่วนของ automatic นะครับเข้ามาเพื่อจะลดทอน ลดการใช้กำลังคนมากขึ้น นะครับอันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ภาพรวมที่เรามีอยู่ครับ สิ่งที่เรามุมมองของเราก็คือโอเคเราก็คือเรามีลูกค้าของเราอยู่แล้วนะฮะเราพยายาม target ในส่วนของลูกค้าซึ่งตอนนี้ลูกค้าของเราก็คือเป็นลูกค้าค่อนข้างระดับพรีเมียมนะครับเขามีอำนาจในการซื้อนะครับเขามีอำนาจในการปรับราคานะครับก็เราก็คงจะเพิ่มตรงนี้มากขึ้นนะครับเขามีหลาย รายการหลายสินค้ามากที่เขาจะพร้อมกับพัฒนากับเราในส่วนของ OEM นะฮะ ส่วนตัวของ ในส่วนของแบรนด์ภายในที่เรากำลังทำอยู่นะครับเราก็มองว่าเนื่องเราสามารถผลักดันแบรนด์ตรงนี้นะครับตอนนี้ปีที่ช่วงแรกที่เราเข้ามาเราก็พยายามทำแบรนด์ awareness นะครับซึ่งมองแล้วว่าถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้ก็จะเป็น ในส่วนของตลาดOEM นะครับกับตลาดขายภายในประเทศนะฮะนอกจากตัวของแบรนด์มองชูแล้วนะครับเราก็มีส่วน ในการที่จะขยายไปต่างประเทศด้วยนะครับเราก็มีคุยกับลูกค้าของเราหลายๆเจ้านะครับที่จะส่งแบรนด์มองชูของเราออกไปต่างประเทศนะครับตอนนี้เราก็มีอยู่แล้ว2ประเทศที่เราส่งออกไปนะครับ ก็คือลูกค้าก็มีความสนใจนะฮะเราก็เลยมองว่า ของเราหลักๆก็คือเราพยายามรักษาฐานแล้วก็สร้างในเรื่องของการปรับสูตรในเรื่องของการควบคุมต้นทุนให้กับลูกค้าปัจจุบันนะครับแล้วก็ในส่วนของตลาดภายในนะฮะ ในส่วนของปีนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าก็คือโตจากปีที่แล้ว 15% นะครับก็ปีที่แล้วอยู่ประมาณสัก 4,800 นะครับก็ 15% ก็น่าจะอยู่ก็ น่าจะ 5,500 นะครับ 5,500 1,600 เราก็มองว่าตรงนี้นะครับอีก2ปีข้างหน้าเราก็คิดว่าเราน่าจะ วิ่งน่าจะอยู่ประมาณ 5-10% นะครับในส่วนของรายได้ ในส่วนของกำไรเราก็พยายาม maintain นะครับ bottom line ให้ได้ตามตรงนี้นะครับ ในก็คือสิ่งที่เราต้องพยายามไปปรับปรุงมากขึ้นก็คือในส่วนเรื่องของการประสิทธิภาพ นะครับแล้วก็เลือกลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะเป็นจริงๆเราเป็นลูกค้าของเราเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะครับเราอาจจะมองตรงที่ตรงนั้นเข้ามาส่วนหนึ่งซึ่งเรามีลูกค้าที่เรียกว่าง่ายๆเข้าคิวรออยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ2หลักใหญ่ๆที่จะทำให้ในส่วนของตรงนี้ส่วนของตลาดของมองชูนะครับเราก็มองว่าถ้าเราสามารถไปได้ตามเป้านะครับเราก็จะมีส่วนแบ่งในอนาคตซึ่งตอนนี้ของเราถ้าเป็นตลาดต่างประเทศก็อยู่อย่างที่ตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก97 กับ 3% นะครับเราก็มองไว้ว่าถ้าอนาคตเราทำได้สัก90นะฮะเป็น OEM ส่งออกต่างประเทศแล้วก็ 10% สำหรับภายในประเทศเราก็มองว่าตรงนั้นนะครับ